ครับ พี่อุ๊บมาเยี่ยมปู่นะครับ
ครับมาเยี่ยมคุณปู่นะครับจ่าเอจ๋าครับสาวพัดผมขอรู้แล้วนะยาไทยคือเก่ง
เดี๋ยวเรามาเยี่ยมปู่กันนะครับ บรรยากาศที่โรงพยาบาลเต่างอยนะครับ ระหว่างก่อนถึงบ้านลุงพลนะครับ พี่อุ๊บก็ได้แวะมาเยี่ยมปู่ผ่องนะครับ
ห้องน้ำสะอาดเนาะ
ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ พี่อุ๊บมาเยี่ยมครับ
อ้าว
เก๋ไงมาเยี่ยม
ครับ เอาฐานมาหลบ
ไม่หลบครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
โอ้ยขอโทษขอโทษครับโอ้สวัสดี
พ่ออ่อนครับครับ
สบายดีขึ้นไหมครับ
ไปไข้ในน้อย
เอ่อสู้ๆนะครับก็ไม่ไม่ค่อยได้คุยคุณพ่อเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไข้หมอไปให้
เดี๋ยวสวัสดีคุณพ่อยัง
โอ้สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวนี้มาร่วมงานนะ
เมื่อวานยังคุยกันอยู่เลยเนาะตอนหัวตอนนั้น
โอ้ย มันมาขึ้นตอนค่ำ
ใช่ใช่
ตอน bye bye น่ะเนาะค่ะตอน
แข็งแรงแข็ง
หาโมงหาโมงแล้ว
สวัสดี
แรง
มาเกลือไก่
ครับ
เออ
เกลือไก่พันแล้วก็มันยังเย็นอาบน้ำก่อนก็ก่อนมันสิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้ว
เย็นเอง
แล้วมีใครเฝ้า
มาอาบน้ำแล้วขึ้นเลยบาดหอบแห้งหอบแห้งเลยหายามาดม
หนาวแล้ว
แล้วแล้วใครเฝ้าครับ
เนี่ยมันหนาว
อากาศมันเย็นนะ
อากาศ
อู้หนาวครับโอ้เมื่อคืนนี่หนาวครับเมื่อคืนนี่
ลุงจิมมี่สวัสดีลุงจิมมี่ได้ยินแต่ชื่อเพิ่ง
ขนาดผมยังหนาวเลย
เป็นเรียน
เจอนี่เองอย่าเลย
ยาน้อง
จ๋า
สองคนแล้ววันนี้ลูกชาย
อาสิ มา
เหรอ
มา
เจ้าเป็นอิหยัง
อ่าได้ได้
รอ
โอ้ย
เดี๋ยว
นี่
อยู่กกอก
ว่าโรค
แหละครับ
เดี๋ยว
ไป
ที่ว่า
มาเรียน
เป็นแล้ว
ชื่อลุงจิมมี่ใช่ไหมอ๋อ
ลุงจิมมี่เขาบอกลูกชายหล่อดูเต้จะหล่อ
เออ
ใช่
แค่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนกันเดี๋ยวสอนกันสดๆเลยที่บ้านลุงพลนะก็
มีแต่คนบอก
โอเคครับ
จะมีรถน้ำมนต์
ครับ
สบายดีนะคุณคุณเรียกเรียกคุณพ่อเนาะคุณพ่อคุณคุณปู่คุณพ่อน่าจะรุ่นเดียวกันหรือเปล่า
ดูแลสบาย
คุณคุณคุณพ่อคุณพ่ออายุเท่าไหร่
หก
หกสิบแปดแล้วนะ
หกแปด
โอ้ยยังไม่แก่เป็นน้องน้องสาวหกสิบเอ็ด
ห่างห่างกันเจ็ดปี
พี่พี่อุ๊บเท่าไหร่ครับ
หกสิบเอ็ดงั้นเป็นน้องสาวนะคะ
ห่างกันเจ็ด
ครับเกิด
น้องสาวเลยครับ
ก็ดูแลลุงพลป้าแตนนะหางานให้
เกิดพศ
นะฮะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
โอ้เลขสวยสี่เก้าห้ามางวดนี้เมื่อวานห้าห้าเก้า
เห็นเลขไปหมดทุกคน
เฮ้ยรุ่นเดียวกับฟ้าชาย
แค่รุ่นเดียว
ฟ้าชายเกิดสองสี่เก้าห้า
รุ่นเดียว
แล้ว แล้วพี่อุ๊บเป็นคนที่ชอบเลขเก้าห้าเก้าห้าเก้าเก้าห้ามาก วันก่อนฟาดลาวห้าห้าเก้าเดี๋ยวต้องมาบนบาน.